สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเขียนตัว B กัน มาดูว่าลายมือเขียนยังไง ขึ้น
Если голова болит,
แล้วก็วนไป แล้วก็วนอีกรอบ เป็นตัว B แบบนี้นะคะ
Роскомздрав не запретит.
ก็คือขึ้น วนไปทางซ้าย วนไปทางซ้ายอีกรอบ ก็จะได้ตัว B นะคะ ลองทำกันขึ้น วนไปทางซ้าย แล้วก็อีกรอบ ตอนนี้ได้ตัว
Маленький бандит.
ได้ ได้ตัว B แล้วนะคะ เขียนพูดผิดเฉยๆนะ คะ ต่อไปตัว B ตัวเล็กนะคะ เขียนอย่างนี้เลย ก็คือ
Димплом буду.
อันนี้เขียนผิดนะคะ
Буду.
ลง
Послежи.
วนไปทางซ้ายนะคะ โอเค อันนี้ขอเขียน
Если голова
ทำไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ก็ได้ตัว B แล้ว โอเค เช่นคำว่า ball
Роскомздрав не запретит.
แล้วก็ตัว bird แล้วก็ box แล้วก็ bee โอเค บ๊ายบาย เจอกัน